พี่ครับอันนี้อันนี้ผมอยากได้มากแต่ว่า
พี่คะ นี่คือช่องใครกันแน่กูงงไปหมด
ตอนนี้ ตอนนี้เพื่อนผมยังไม่พลายไอ้ยไม่ยังยังอะไรนะอ่ะอ่ะอ่ะยังไม่ถึงขั้นนั้นแปดแสนห้าหมื่น
ใช่ค่ะ ต้องคงต้องรอ Kyutae โอป้าซื้อให้
เฮ้ย เอาจริงปะ
อ๋อโอเคนะ
สามสองหนึ่งเฮ้ย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เซ็นทรัลวิลเลจแบงคอก Luxury Outlet นะคะ อยู่กันที่
โอ้
อยู่กันที่ร้าน เอส เอฟ Brand Name นะคะทุกคน
โอ้ เอส เอฟ brand name
ย่าเป็นร้านขายกระเป๋ามือสองนะคะ
มือสอง
ที่แรกในประเทศไทยที่มี Outlet นะคะ
ที่แรกในประเทศไทยที่มี outlet yeah
ค่ะก็เปิดแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้สามารถมาช็อปกันได้นะคะ กระเป๋ามือสองมีเยอะมากนะคะ เข้ามาได้เลยที่ประตู E ร้านจะอยู่ทางเลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะคะ ร้านจะอยู่ทางขวามือนะคะก็เจอร้าน
เยอะมาก E
ใช่ร้านเป็นแบบนี้นะคะ สามารถมากันได้นะคะ และที่สำคัญนะคะลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มี เอส เอ ดูแลเราตลอดนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีกระเป๋าอยู่ที่บ้านแล้วอยากจะขายอยากจะเอามาแลกเอามาเปลี่ยนสามารถมาปรึกษาที่นี่ได้เลยนะคะ ที่นี่เขารับเปลี่ยนด้วย
เอส เอฟ brand name
อย่าวันนี้วันนี้เบสก็มาซื้อให้ซิมหนึ่งใบนะคะ
yeah
ติดตามดูในคลิปได้
Thank you Base Kamsing
Yeah
yeah
my friend forever yeah
yeah เอส เอฟ brand name yeah yeah.
yeah.